สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคน วันนี้ครูวิไลวรรณจะพานักเรียนไปเรียนวิชาสังคมศึกษากันค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ พระพุทธศาสนาน่ารู้ นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าพระพุทธศาสนามีบทบาทและความสำคัญต่อพุทธศาสนิกชนชาวไทยอย่างไร ก็เพราะว่าพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และเป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทยของเรานั่นเองค่ะ ด้วยคนไทยเราส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธจึงมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของคนไทยเป็นอย่างมาก เช่น การแสดงความเคารพด้วยการกราบหรือการไหว้ เช่นการกราบพระหรือไหว้ผู้ใหญ่ การทำบุญตักบาตรในตอนเช้า การสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนเป็นต้นค่ะ นอกจากนั้นพระพุทธศาสนายังมีอิทธิพลทำให้เกิดผลการสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมไทย เช่น ปูชนียสถาน ก็คือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับศาสนา ได้แก่ วัด โบสถ์ ศาลา ส่วนปูชนียวัตถุ ก็คือ วัตถุที่น่าเคารพบูชา ได้แก่ เจดีย์ พระพุทธรูป ต่อมาคือภาพจิตรกรรมฝาผนัง คือภาพเขียนที่ฝาผนัง หรือเพดานโบสถ์ มักจะเป็นภาพเกี่ยวกับพุทธประวัติ บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้า และสุดท้ายก็คือวรรณคดีและวรรณกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับศาสนา เช่น ไตรภูมิพระร่วง พระมหาชนก เป็นต้น จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ ต่อไปให้นักเรียนหยิบใบงานสังคมศึกษาขึ้นมา แล้วทำใบงานสองหน้านี้ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ สวัสดีค่ะ